ก็รู้สึกได้ว่าเงานั้นค่อยๆโน้มเข้ามาใกล้ หันมาสิ เสียงกระซิบเย็นเยือกแว่วข้างหู เฟิร์นกลั้นหายใจ มือกำแน่น ใจเต้นโครมคราม แล้วเธอก็เผลอหันไปมอง เสียงกริ้งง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  ดังสนั่น ตรงหน้าของเธอ เด็กผู้หญิงชุดซีด ใบหน้าขาวซีด ดวงตากลวงโบกำลังยิ้มใส่แยะ ก่อนที่เธอจะยื่นมือออกมา พร้อมกับกระดิ่งอันใหม่ เช้าวันต่อมา เฟิร์นหายตัวไป ครอบครัวแจ้งความ ตำรวจออกตามหา แต่ไม่มีใครพบร่องรอยของเธอเลย จนกระทั่งแม่บ้านของโรงเรียนวัดพบรองเท้านักเรียนคู่หนึ่ง วางอยู่หน้าห้องเรียนในอาคารเก่า และบนโต๊ะเรียนตัวหนึ่ง มีกระดิ่งเล็กๆวางอยู่ เสียงกริ๊งกริ๊งแว่วมาเบาๆ ตั้งแต่วันที่เฟิร์นหายตัวไป ไม่มีใครกล้าเดินผ่านอาคารเรียนเก่าอีกเลย